ทายาทหนุ่มสันติสุขไม่ค่อยได้พาออกสื่อหลังหอบไปเลี้ยงบ้านเกิด หลายคนคงรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตพระเอกดังในตำนานอย่างหนุ่มสันติสุขพรหมศิริ โด่งดังจากบทบุญชูคู่กับจินตราสุขภัทรในภาพยนตร์เรื่องบุญชูผู้น่ารัก ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอันมากทำให้หนุ่มสันติสุขและแหม่มจินตราเป็นคู่ดารานำแห่งยุค ได้แสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ร่วมกันอีกจำนวนมาก ปัจจุบันทางด้านหนุ่มสันติสุขแต่งงานกับนิชการและมีลูกชายด้วยกัน 3 คน เป็นฝาแฝด1คู่ ปัจจุบันลูกๆทั้ง 3 คนโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว แต่ไม่ค่อยได้พากันออกสื่อสักเท่าไหร่ ล่าสุดหนุ่มสันติสุขได้โพสต์รูปภาพกับลูกชายทั้ง 3 คนที่ไม่ค่อยได้พาออกสื่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้ง 3 คนโตเป็นหนุ่มแล้ว ว่าแต่หนุ่มๆทั้ง 3 คนจะหล่อขนาดไหน ไปชมภาพกันได้เลยจ้า หายหน้าหายตากันไปสักพักใหญ่เลยทีเดียวจ้าสำหรับหนุ่มสันติสุข อดีตพระเอกสุดฮอต ที่ล่าสุดตอนนี้เจ้าตัวได้หนีความวุ่นวายจากเมืองกรุง กลับไปอยู่กับครอบครัวภรรยาสาวตาลนิชการ และลูกชายที่น่ารักอีก 3 คน อยู่ที่จังหวัดเชียงราย แล้วโดยหนุ่มสันติสุขผันตัวกลายเป็นเกษตรกรเต็มตัว พาครอบครัวทำนาทำไร่ใช้ชีวิตติดดิน เรียบง่ายท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติ